สวัสดีค่ะทุกคนพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ย่างไก่กินกับส้มตำค่ะ พามาดูย่างไก่ ย่างปีกไก่ น่ากินไหม ให้ดูสักห้านาทีสิบนาทีเนาะ เขาเอื้อนปิ้นมันก่อนเนาะค่ะ ให้ทุกคนดูไปด้วยสามนาที สี่นาทีก็ว่ากันไป หมักก็ไม่มีอะไรนะคะเนี่ยไทยรัฐหมักก็ ใส่เกลือเน้นเกลือค่ะ แล้วก็ รสดี เอ่อ ซีอิ๊วขาว ผงชูรสแค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีอย่างอื่นไม่มีน้ำตาลนะ แล้วก็เอ่อ เขาเรียกอะไร อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เดี๋ยวคิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูดูไทยรัฐ เปลี่ยนข้างมันตรงนี้ ดูไปดู เขาเรียกอะไรนะเราก็จำไม่ได้ พริกไทยค่ะพริกไทยนิดนึงโอเค กินก็ตำบักหุ่งจะหน่อยตำบักหุ่ง มื้อใดก็ตำบักหุ่งพี่น้องเลย มักตำบักหุ่งอีหลีเลย ว่าจะผัดไทยแต่ไม่มีถั่วงอก แต่ว่าหลังจะผัดไทยให้ดูนะคะ เคยเป็นแม่ค้าผัดไทยนะคะ <laughs> ในรัฐน่ะ ตอนช่วงรอวีซ่าค่ะวีซ่าผัวนี่แหละค่ะ แล้วก็ผัดไทยขายอยู่หน้าบ้านก็ได้ขายนะคะ ได้ขายดีอยู่ได้กำไรอยู่แต่มันเป็นเงินหมุนเวียนนะคะพูดง่ายๆเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง ก็เลย ก็เลย จะมากลับนี่ให้ด้วย ผัดไทยไทยรัฐนะ แต่ว่า เดี๋ยวได้ได้ถั่วงอกก่อน ถั่วงอกแล้วก็ ไม่ครบก็ได้แต่ว่า ขอให้ได้ถั่วงอกก่อนไทยรัฐไม่ได้ปลูกถั่วงอก พาดูสักอัน ขยับขยับหน่อย แม่ค้าผัดไทย ตอนนี้ย่างไก่ อยู่นอร์เวย์ทำจะเป็นหลายอย่างแล้วเนี่ย จริงๆนะคะ ทำเป็นหลายอย่างแล้ว หมุนมันมาทางนี้หน่อย ให้ทุกคนเห็นด้วย ที่กลับ หอมหอมทุกคน หอมจริงค่ะ อีกสักพักจะตำส้มตำค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไทยรัฐก็ จะทำต่อไป แค่มาแม่กลับไก่ให้ดูแล้วก็ ให้ดูบรรยากาศจะเอาไว้กินกับส้มตำ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ